จริง YouTube คนไหนหรือ FC คนไหนเข้ามาเนี่ยนะพูดอะไรก็ตามจะดราม่าอะไรก็ตาม ป้าชิวๆค่ะทุกคนไม่ต้องห่วงป้า ป้าไม่เอามาใส่ใจหรือว่ามาใส่ในหัวในอะไรป้า คนที่จะทำให้ป้ารู้สึก โมโห เจ็บปวด ปวดหัวเนี่ยนะคะมีคนเดียวคือลุงเท่านั้น
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
อันนี้วันนี้เนี่ยที่พูดคุยเนี่ยไม่ได้มีดราม่าเลยนะคุยกันให้ฟัง คุยให้ฟังนี่แหละแล้วก็ FC ไม่ต้องห่วงค่ะว่า ป้าจะเป็นอะไรที่ คิดเล็กคิดน้อยนะ บางครั้งที่ป้าทำดราม่าที่ป้าพูดเนี่ย นะป้าไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกแค่ทำคลิปหาตังค์ <laughs> ตรงๆนะ คอมเมนต์ที่เป็นประเด็น <coughs> หลายคนบอกว่า ถ้าทำประเด็นแล้วจะมีคนดูสันวะบางครั้งก็มีบ้างนะมีบ้างแต่ถามได้ตอบได้เลยว่าป้าไม่ได้เครียดซีเรียสเรื่องอะไรมาก คือคนที่จะทำให้ป้าปวดหัวและก็เสียใจน้อยใจได้ที่สุดคือ ลุง นะ ลูกก็นานๆทีแค่ลูกสายตาความบางทีแม่ก็น้อยใจ จริง YouTube คนไหนหรือ FC คนไหนเข้ามาเนี่ยนะพูดอะไรก็ตามจะดราม่าอะไรก็ตาม ป้าชิวๆค่ะทุกคนไม่ต้องห่วงป้า ป้าไม่เอามาใส่ใจหรือว่ามาใส่ในหัวในอะไรป้า คนที่จะทำให้ป้ารู้สึก โมโห เจ็บปวด ปวดหัวเนี่ยนะคะมีคนเดียวคือลุงเท่านั้น เพราะอะไร เพราะคนที่ป้าแคร์มากก็คือลูกกับลุง แต่ลุงก็จะอยู่ท้ายนะ อยู่ท้ายคือลูกป้านี่มาก่อน ลูกป้านี่ถ้าลุงทำให้ลูกป้าเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจเมื่อไหร่เนี่ยป้าจะใส่ลุงทันทีเลย จะแวดล้อมอะไรก็ตามป้าบอกลุงต้องเลือกครอบครัวก่อน นะ ป้าเนี่ยเป็นคนที่รักลูกมากรักลูกหนึ่ง รักตัวเอง รักลุงด้วย ลุงอยู่ปลายแถวป้าบอกแล้วว่าย้ำตลอดว่า ลุงเนี่ยเมื่อไหร่ที่ให้ความสำคัญคนอื่นน้อยกว่าครอบครัวเมื่อไหร่ ป้าจะดีดไปอย่างนี้เลยนะ ไม่สนใจป้าจะบอกให้นะ มีคนเดียวที่ทำให้ป้า สะเทือนใจได้คือคำพูดของลุงการกระทำของลุงเท่านั้น จริง ทุกคนจะบอกว่าป้าโยนปัญหาให้ลุงอีกแล้วแมนแล้ว กินน้ำก่อนทุกคน <laughs> ป้าก็เป็นอย่างนี้มันแต่ไหนแต่ไรเลยแหละนะลูกป้าจะสำคัญมาก พ่อโอมแค่หนูบ่ล่ะว่าสันว่าลุงก็จะเหมือนพี่โอม <coughs> ลุงจะเป็นเหมือนพี่โอม ไม่หวาน แต่แสดงออกจะรู้เลย การกระทำลุงจะรู้ ลุงไม่มีการพูดหวาน เธอจ๊ะเธอจ๋าอะไรประมาณเนี้ย นะ แต่เมื่อที่ลุงดุป้าแล้วป้าเงียบ จะรู้เลยว่าลุงรู้สึกผิด ลุงก็จะแบบกระวนกระวาย นี่คือตัวตนของลุงทุกคน
เอาติ๊บข้าว ช่วยเขาก่อนเออเอาแต่ติ๊บข้าวมาก่อน
ไม่เกี่ยวกับขาจ้า
บ่
<laughs> กินข้าวหมดแล้ว เหมือนกันพี่โอมเนี่ยเหมือนลูกป้าเนี่ย หลายคนจะมองว่าเขาแบบหน้าบึ้งหน้าตึงเวลาป้าส่องกล้องเวลาอะไรเนี่ย แต่เขาจะเป็นคนที่รู้ ว่าป้าเนี่ยปรารถนาดีกับเขาที่สุดอยู่แล้ว เขาจะแสดงออก เขาไม่พูด แต่เขาจะแสดงออก เขาไม่หวาน เขาไม่กอดแม่นะเขาบอกเขาโตเป็นหนุ่มแล้ว แต่คำพูดเขาเรียกว่าการกระทำของเขาเนี่ย บอกให้เห็นแล้ว คือเขาอยู่ในขอบในเขตให้เราเขาก็รู้เขาแสดงออกว่าเขารักเราเลยอะ รักเราคือทำอะไรคือต้องทำให้เราไม่ต้องห่วง แค่นั้นแหละ การแสดงออกไม่จำเป็นจะต้องแบบ หวือหวาอะไรมากมายแค่เรารู้แค่ตัวเราเนี่ยรู้ว่าคนนี้เขารักเราแล้วคนนี้เขารักเราอะไรประมาณเนี้ยคนนี้เข้ามาดีมาอะไรพวกเนี้ย คุณแฉลบบอกว่าขาดไม่ได้พ่อทั้งลูกแล้วแหละ ขาดไม่ได้เลย แม่นแล้วค่ะขาดไม่ได้หรอก นะ ถ้ามันจะเป็นจริงๆเนี่ย ถ้าลุงทำเขาเรียกว่าอะไร ขาดไม่ได้ เพราะป้าเนี่ยเป็นคนที่ ขับรถไม่เป็น ขาดคนขับรถ